สวัสดีครับผม พบกับผมอาจารย์อาร์ตนะครับผมอ่ามื้อนี้ <coughs> อยู่ช่องอาจารย์อาร์ตพาม่วนครับ มื้อนี้สิพามาสอนอ่าท่อนห่าวอ่าลูกห่าวลูก ที่ว่าเขาว่าเป็นลูกม่วนนะครับผมลูกห่าวนั่นแหละครับผมเขาเอื้อนกัน ลูกห่าวของพิณคันบ่ใส่ลูกนี่มันก็บ่ม่วนน่ะนะครับผมในลายลำเพลินนะครับ มาครับผมมาผมสิมาสอนไปช้าๆพร้อมกันครับผม อ่าสมมุติเราเล่นลายลำเพลินมานะครับผม มื้อนี้เราสิเล่นลูกห่าวกะ ซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีลา อ่าซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีลามีนี่สิดีดขึ้นนะครับผม อ่า ซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีลา <coughs> อ่าวันนี้วรรคต่อไปครับผม อ่าลาลาซอนลาซอนลาซอนลา ลาแล้วก็วรรคต่อไปลาซอนลาซอนลาซอนที อ่ามันสิมาจังซี่ครับผม ลาลาซอนลาซอนลาซอนลาลาซอนลาซอนลาซอนที อ่าซอนทีแล้วบัดนี้วรรคต่อไป ซอนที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  ทีซอนทีซอนทีซอนโด โดนี่กอปิกนะครับผม แบบมันสิมาประมาณนี้ อ่าเฮาก็เล่นไปเลยเฮาหาจังหวะลงโดงให้ได้นะครับผมหาจังหวะสัมพันธ์กันให้ได้ หรือว่าสิเอาแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนสิเล่นไป อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ครับผม ถ้าเป็นลูกห่าวแบบ แบบเสียงเสียงต่ำเหรอครับเสียงต่ำสิเป็นประมาณนี้ ยังประมาณนี้แหละครับผม แต่มื้อนี้เอาเป็นแบบนี้ อ่า อิหยังประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมบ่ยาวนะครับ เป็นเป็นแบบเป็นแบบท่อนท่อนห่าว สามารถแบบเราเล่นลำเพลินมานี่เราสิใส่จังหวะใดก็ได้ หาจังหวะใส่ครับผม สมมุติเราเล่นมา ยังประมาณนี้นะครับผมได้คือกัน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมคันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนำด้วยครับผม สำหรับ อี พี นี้คลิปนี้มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ